ค่ะ อันนี้ก็คือดาบตำรวจมาไกลนะคะ มาเที่ยว
บ้านน้าเหนือบ้านน้าเหนือ
กกอกแล้วค่ะมาถึงแล้วค่ะ เพื่อนมาดูบรรยากาศนะคะ
โล่
รับประทานอาหารกันนะคะ
พี่น้องผมมาอยู่โซ่หลาย
อยู่บ้านเราท้องหลาง
คุณแม่ผมไปเฮ็ดอันห้องแถว ห้องเช่า
อืม
อยู่บ้านน้าเหนือ
มันน่าเหนือ
ที่เจ๊งกันละเพราะ เศรษฐกิจบ่ดีคนหนีหมด <laughs> เหลือเป็นหอล้างไปแล้ว
ครับ วันสองสามมื้อก็พาแม่ไปกินข้าวอยู่บึงกาฬกินอยู่ริมโขง
อ๋อ
อืมไปเยี่ยมแม่บ่
ครับพาเราไปซื้อโทรศัพท์ ผู้เฒ่า พาไปกินข้าว
หลังว่าเราอยู่ไก่มาหน้าอยู่ตอน
<laughs> เดี๋ยวตุยตุยตุยเลย
บ้านเป็นกิโลเนาะ
ผิดพลาดแกงผักหวานสดๆมันอร่อยอ่ะ อยากธรรมชาติจริงๆอ่ะ ใช่ไหมกล้องแม่เนาะอันนี้
ค่ะแม่ถ่ายคลิปค่ะ จัดการเลยค่ะ
นี่อร่อยมากอร่อยมาก สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีFC ของพ่อนิ่มกกอกนะครับแม่ออฟนะครับ จากทักทายน้องมนตาด้วยน้องมนตานี่พี่ดาบมากินก่อนแล้วพี่ดาบมาเอาแล้วนี่แกงผักหวานเด้อ
มาก่อนนะเด้อ
มาก่อนแล้วเด้อน้องเด้อ น้องมนตารีบๆมาเด้อ <laughs> พี่มากินแล้วเด้อแซ่บคักแซ่บคัก เออเห็นแล้วจะอิจฉาพี่เด้ ว่าไอ้ดาบขึ้นมาก่อนเด้ไอ้ดาบอยู่ใกล้เลยรีบมา <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มันพี่ตามุ้ยตามุ้ยดาบกินไปแต่แซ่บมันแซ่บอีหลี มันแซ่บครับแซ่บแน่แซ่บโพดนี่ เดี๋ยวน้ำหนักขึ้นแน่เลยกลับไปนี่ หวยมาแม่แอดอดิศรไปเฝ้ายังอยู่ซ้ายเฝ้ามาเฝ้ามา
ยังเยอะยังเยอะ
มือนะมือนะมือพ่อกันนะครับแอดเด้อแอดอดิศรนะครับ
พ่อปู่พ่อเออคนละ
นะพ่อเบิดมือวัดพวกนะบ่เห็นแอดอดิศรนี่ละ
อืมเพิ่นมาเติมมื้อเช้าเนี่ย ตอนมาไลฟ์สดอยู่
เอาเพิ่นคือว่าสิเข้ามามื้อเช้าเนี่ย
อืม
สวัสดีน้องทนายแคท ทนายแคทตกลงมาไหมครับมาไหม มานี่พี่จะพามากินนี่แกงผักหวาน แกงผักหวานป่าสงวนแห่งชาติด้วย <laughs> ไปแย่เขาเรื่อยแล้วก็กระทืบเอาอีกเลย
บ่เป็นประเด็นบ่ บ่เป็นประเด็นบ่
อนุโลมของอยู่ของกิน
อืม
เขาประกาศกฎกระทรวงแล้วอนุโลม
ครับ แต่ทำไมขาทางเป็นประเด็นเนาะ
<laughs> ประเด็นทางสังคม โอ้ถ้ามันผิดจริงๆอ่ะเจ้าหน้าที่ไม่มาวัดแล้ววัดอีกหรอก สรุปสำนวนส่งไปเรียบร้อย ถ้ามันผิดเต็มๆนะ
ครับ
ผมวินิจฉัยว่าอย่างนี้แหละ ตอนนี้วัดกี่รอบแล้วล่ะต้นไม้อะ ทำแผนที่กี่ครั้งแล้วล่ะที่ดินแค่200 วา แล้วพอเนาะวัดแล้ววัดอีกวัดจนรำคาญเดี๋ยวกูไปขังกูก็เอาไปรวดมันแล้วมันวัดดูคักแถวล่ะ
ใช่
อืม
แล้วชาวบ้านก็ทยอยไปแล้วเพราะมันป่าสงวนทั้งหมด
อืม
หมดบ้านแล้วเนาะ
ไม่รันทุกคน
ก็ชัดเจนว่ามันเกิดจากอะไร
อืมที่มึงนะ
ตำรวจกรุงเทพเข้ามาเขาก็ทำอย่างรอบคอบแหล้วเขาก็ไม่ด่วนทำอะไรผีผามเนาะ
ครับ เอาเมื่อวานก่อนเห็นมากกตูมอยู่เมื่อวานก่อนเนาะก็ได้
อืม แล้วก็จะมาแจ้งนู่นแจ้งนี่ก็เอาตามสบายเราก็มีหน้าที่แก้ไข
มาน่าเห็นไอ้บางเว้นรถตำรวจมาเห็นนะเข้าไปในสวน
ลุงพลก็แก้ไขไป
ตอนนั้นมันนี่บอก
มื้อนี้
พอมาลุง
แล่นจุดๆๆเข้าไปแล้วไปเบิ่ง
ที่น้ำพัดมานั่นแหละ มันพัดมาอยู่ตรงไหนตรงไหน
อ๋อ
กดไลค์แล้วนะคะจะรอชมครับผมเดี๋ยว ทานข้าวคุยกันไปด้วยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวซ้อมรำตรงนี้แหละ ทานข้าวเสร็จจะยกโต๊ะกับข้าวหลบข้างทาง
เขาไม่เคยหาย แกมันแก๊กที่เด่นที่ถิ่น
บรรยากาศอบอุ่นใช่ครับพี่สุดยอดเลยครับ
อาจารย์ คือบ่ไปนั่งกินน้ำเพิ่นเถอะ
โอ้ไปนั่งมืดนั่งคำแท้สิเดียวเห็นบ่เนาะ
ลุกขึ้นได้ครับเข้าไป
ไปทุ่มมูลไปทุ่มมูล
ไม่เป็นไรค่ะพอดีป้านั่งนี่ก่อนเพื่อน
ผมเฝ้าลุง
อ๋อ
ค่ะก็เลยนั่ง
อิ่มเลยได้บัดนี้ผม
กันเองแล้วอยู่นี่เด้อ ผมเนี่ยอยู่ทำมาจากของ บ่อายผู้ใด
เนี่ย
อยู่จุดนึงถึงใจได้อย่างบ่ล่ะ
เออ
น้ำเอาแบบยกขวดได้ไหม
อยู่หลายเดือน
โอ้ครับครับครับพ่อโอ้ยสาธุอย่าว่าบาปละกรรมเนี่ยพ่อหาน้ำกิน
จนนึ่งจนแจ้งได้อย่างวัด นี่ละเขาเดี๋ยวให้เมียนเฮ็ดกันซุมื้อ กินข้าวน้ำเพิ่นซุมื้อ ก็เลยบ่อายซื่อ
อืม ยอมครับยอม แซ่บคักแต่ว่า ยามแรงอย่าไปกินข้าวเยอะ
ๆนั่นอยู่ครับ
อืม
แต่ว่ากินไอ้พวกผักพวกนี้ก็ยังโอเคอยู่แกงเป็นแกงผักไหม
สบายดีครับสบายดีเพื่อนสปลาว พี่เรียบยางตลาดตอนบ่ายผมก็ผ่านยางตลาดมามองหาไม่เห็นเด้อว่าอยู่ตรงไหนเด้อ พี่กุลนิพาทานให้อร่อยอร่อยจริงๆ เมนูเด็ดเลยนี่ เมนูเด็ดเมนูเด็ด พี่ ผมอ่านว่าอะไรเนี่ย
แกงผักหวานครับอร่อยอร่อย
สไตเนอร์ อร่อยสุดครับอาหารธรรมชาติล้วนๆเลย นะทานให้อิ่มครับฝีมือแม่ใหญ่ชั้นหนึ่งถูกต้องครับ หูสาตั้งใจทำมืดตึ๊ดตื้อเลยตรงนู้นน่ะโรงครัวชั่วคราวอ่ะมืดมากก็ไปทำจนเสร็จ
แก้วเลย
โอ้เวรกรรมเรามาทำให้ลำบากไหมเนี่ย <laughs> อืม พี่สำรวนสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีนะพี่วรรณาด้วยนะครับ น่าอร่อยอร่อยจริงๆนี่กินผักหวานยังออกกลิ่นหอมชุยอยู่เลยตอนนี้นะ แต่ผมทานข้าวเยอะแล้วอ่ะจุกแล้ว ธรรมดาก็ข้าวแรงนี่กินไม่เยอะ แต่วันนี้ก็กินเยอะผิดปกติแข่งกัน <laughs> แข่งกันกับพี่มานา <laughs> ตรงกันข้ามเลย
ครับผม
นะสวยเอาสวยเอาเลยเรา ของแซ่บของนัว
ของทั้งนี้อ่อนกว่า
ครับเอาไป
โอ้ยบาปกรรมจริงเลยแล้ววันนี้ เอาพักแก้มพักไล่พักเอาพักไล่
เป็นแต่กินข้าวแซ่บน้ำมะนาวนี่
แตงก็ปลูกเอา แตงสงวนแห่งชาตินะปลูก
นี่อาหารโอเคเลย
กินกับเขาเลย
สวัสดีครับพี่รถโตลี่พี่เจี๊ยบเจี๊ยบพี่วิสุทธ์พี่ ปณทัศน์นะครับสวัสดีครับพี่ น้องโอ๊ตกินข้าวยังน้อง พี่อมพรครับผม <laughs> จากห้องพี่มุดาครับผมครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับพี่สอนเป็น SP นะครับ
เป็นมี่มันเนาะ
พี่วิสุทธ์สวัสดี
อืม
พี่เพียวเกล้สวัสดีครับผมกดให้แล้วจ้าขอบพระคุณอีกครั้งครับ พี่จี้อิหลีจ้าสวัสดีครับ ห่วยซื้อคือเป็นตาอ่อนซ้อนเนี่ยจี้จี้อีหลีจ้า เนชิโก นี่เลยแกงผักหวานเลยครับพี่เนชิโกนี่ผักหวานป่าครับของแท้ของแท้
เดี๋ยวถ้ามีเวลาพรุ่งนี้จะพาเลาะสวน
อืม
หมูไม่มีแล้วพ่อเวลา
นี่ต้องมีสัก30 นาทีขับรถไปถึงทุกที่
พอนิ่มบอกถ้ามีเวลาจะพาเลาะสวนผมดูตารางงานแล้วก็เช้าแล้วตั้งแต่ตักบาตรแล้ว ไปลำเสร็จมันน่าจะว่างอยู่
ว่าง
เพราะว่างานพี่สมเกียรติเริ่มตอนบ่าย
หก เริ่มตอนเย็นนู่น น้ำอยู่ข้างเลยนะครับ
อิจฉาจังเลยได้กินอาหารป่าๆก็ตอนแรกว่าจะไปนั่งกินคอกงัวนะนู่นในทุ่งนา
น้ำ
แต่ไม่ไหวไฟไม่มีน้ำไม่มี <laughs> ก็เลยย้ายมาที่บ้านนี่แทนนะมาที่บ้านเลย <laughs> อะไรนะสวัสดีจ้าที่มากกอก
พออย่างไรอ้าว
อะไรนะเจ้าโทรแฟนยุคืออะไรเนี่ยไม่เข้าใจพี่ธนกิจ
ก็เรื่องเขาเป็นไง ก็อยู่แล้ว
ที่สวัสดีจ้า
กิน ลาบ
ดีใจที่มากกอกจ้า
แซ่บลาบ
ใช่
กินเท่านั้น
ใช่โทรของแฟนยุ โทรของแฟนยุคืออะไรครับเอาใหม่อีกทีสิ <laughs> ผมอ่านแล้วผมไม่เข้าใจ กินไม่ได้แตงกวาหวานหวานกรอบหวานกรอบขอบคุณครับคุณพ่อครับ
แต่ว่าแตงอร่อยมากเลย ตอนดีนิ่ม
นะครับพี่ บุกุนะบุกุนะ หัวใจมาหลายดวงเลยนะ
กินข้าวแซ่บไป
มาไกลอีกคนหนึ่งมานาแล้วอีกสองคนมาอะไรเอ่ย อ่ะแนะนำหน่อย อีกช่องหนึ่งคือ
กระท่อมชมจันทร์
กระท่อมชมจันทร์นะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เอาก็เขียนว่ากระท่อมเราเนี่ยนะ
กระท่อมชมจันทร์
กอไก่กระท่อมวักไหมวักชมจันทร์หรือว่าติดเลย
กระท่อมชมจันทร์ติดเลย
กระท่อมชมจันทร์พิมพ์ติดกันเลยนะฝากเข้าไปติดตามชมด้วยนะ นี่จริงๆนั่งอยู่ มีคำว่า channel ด้วยภาษาอังกฤษนะครับ ฝากพี่ๆทางแคนาดาทางยุโรปนะครับฝากเข้ามาให้กำลังใจหน่อยขอร้องนะครับช่วยกัน <laughs> ไม่รู้ทำไมเดี๋ยวกินแตงโชว์นะเนี่ยแตงกวาหวานกรอบครับอันเนี้ย ใช้โทรศัพท์ของแฟนอยู่แปลให้ครับ
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ไม่อยาก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่แท้ๆสะดวก